อุ้ยลืมลืมลืม
โอ้มาไวว่ะ จอมเสียบเลยตะเปียก
ไปสิ ไปเลย ไปดิ อะไรวะ มันให้ใส่หน้าก่อนหรือเปล่าวะ
อ่ะแค่นี้ไม่รู้ ไปลุยไป
นี่เรานะพวกสุดท้ายนะของวันนี้ พาคุยนี้ไลฟ์สดอ่ะโอ้โห
เท่าไหร่วะเนี่ย
เจ็ดชั่วโมง
รวมพี่เพชรด้วยไหมพวงแรก คนละแปลง
รวมนี่ทั้งพี่เพชรทั้งลุงชาติรวมหมดอ่ะ
หนึ่งสอง
สี่พ่วงไง
สามลุงเล็กสี่ลุงเปียก
สามได้ไงวะทั้งนี้ ทั้งนี้จะนับกี่พ่วงเนี่ย ฮะ
ก็นับพี่เพชรเลยนับตะชาติเลย
ลุงชาติแล้วก็พี่เพชร แล้วก็
ก็สี่
ลุงเปียกลุงเล็ก
ก็สี่
อ่าเป็นสี่พ่วง นึกว่าจะนับไปห้าพ่วง เอ้ บางทีถ้าเรารู้จักคำว่าอะไรนะช่างเนี่ย
อืม
บางทีถ้าเรารู้จักคำว่าช่าง ช่างแม่งเลย อะไรจะต้องมีเสียงเออ โอ้ โคตรปวดหัว เอ๊ะ นี่ผมขอพักผ่อนไว้นะครับ ขอยอมหนึ่งวัน ใช่เลยเดี๋ยวพวก
อืม
ไอ้พวกหินมาเคลี้ยงอะไร
โอ้ใกล้บ้านพัก
เฮียกูจะนอนอีเวน
ใกล้บ้านพักเลย บ้านเช่าเลยคนนอนเยอะ
ใช่ดิมันไม่ใช่แบบแค่คนคนเดียว เหี้ยใครต่อใครบ้างก็ไม่รู้เข้ามาพักอาศัยกัน แล้วเราไปไหนกันเดีย
อาบน้ำบ้านพี่เจี๊ยบ
ให้เขาพาไปเลี้ยงหมูกระทะ มีบอกว่าน่าจะมีเนี่ยในในในตีลาดอย่างนั้นนะ
หม โอ้โห อำเภอแล้วเนี่ย
ไปปะล่ะ ไปปะล่ะ
อำเภอแล้วเนี่ยที่เราอยู่เนี่ย
ไปปะล่ะเรา
อำเภออะไรวะ
เดี๋ยวเอารถตัดไปจอดฝากบ้านเขาได้
อืม
น่าจะไปอ่ะ
ไอพี่ ไอพี่เจี๊ยบมารับเลย
เดี๋ยวเลี้ยง
ให้พี่เจี๊ยบมารับเลยเอาโจโจ้ไปด้วย
อืมเอ้ยเออคนรถสิบล้อก็มีเดี๋ยวเขาจะหาว่าทิ้งกันดิ
หาว่าทิ้งเขาอีกเอาไปหมดเลย
อืม ใคร
เบื่อเบื่อกะเพราอยากกินหมูกระทะ เซ็งๆเด้อนะ
สิ่งเดียวเนี่ย
ไปเกาะจิกจิกดีๆหลุดล่องไปเลย
อะไร อะไร น่าเบื่อ มาจากสะพานแปลงนะพี่
โอ้โหล้อไปฝากจอดไว้บ้านเขารถตัดด้วย
คุยพี่เจี๊ยบก่อน
โทรดิ
อืม
โทรดิ
เราเสร็จงานก่อนนี่ กูจะโทรเลย
โทรเลยเดี๋ยวรับ
จะคุยกับเขายังไง
พี่อยากกินหมูกระทะ
โอ้โห พูดเป็นลูกเขาเลย
พี่ผม ให้พาไปร้านหมูกระทะนะผมไม่รู้จักแหล่ง
เอ้าทำไมเขาไม่ไปอ่ะ ลืมหรือเปล่าว่ามีตัวลูกอยู่อ่ะ แต่ตัวลูก เขางงอะไร ไอ้เนี่ยต้องจูนแล้วนะ
ไฟสองตามองไม่เห็น
อืมไอ้งงตรงที่เขาทำไมไม่เอาใส่ตัวลูกไว้ยังไง
เขาจะใส่แม่อย่างเดียวเลย
คือตรงนั้นแม่บอก ไม่เอา
เจี๊ยบมีร้านแนะนำตรงร้านไหนครับต้อง อยากกินหมูกระทะครับ
อ๋อตรงนั้นน่ะไปเลยไปเลย เลยตรงนู้นตรงนี้ไปหน่อย
เอารถ เอารถรถมารับผมด้วยผมไม่สะดวกหกล้อ จอดในชุมชน
บอกพวกมึงนี่วิ่งมากอีก
พวกมึงมีเจ้าอูทุกอย่าง
ทุกเม็ดเลยนะ
บล็อก บล็อกมึงก็เอา
ข้าวก็เลี้ยง
ข้าวกูก็เลี้ยง
เครื่องมือกูก็ให้ยืม
รถไม่มี รถไม่มี รถไม่มีกูก็หารถมาให้ <laughs> เอาอะไรกูหนาวอ่ะ
อยากไงกูเอง
ไม่เคยเจอเท่าแก่ใจดีขนาดนั้น เนาะ บล็อกก็ให้ยืม
เหมือนแบบเขา
ตังก็ให้ยืม
ไม่ยืมตังค์ด้วยเหรอ
<laughs> อะ
ไม่ยืมตังค์ด้วยเหรอ
ไม่หมายถึงยืมตังค์ไอ้ลุงเล็กนะ
อ๋อเออ เราไม่ดีบอกใช่เนี่ย
มันสนิทเราไม่สนิทกันเราขนาดมันแค่มาตัดอ้อยแกยัง
ยังคุยสนิทกว่ารถโรงงานแล้ว
ใจอะ
เล็บบาง
คนละบ้านคนละเมือง เขายังไว้ใจเรา เราดีขนาดไหนนะ เราสุดเลิศ พี่มารับเลยพี่ มันหกล้อไปไม่สะดวก
เดี๋ยวคนแรกสุดดีวะ
เดี๋ยวหากินเองก็ได้เดี๋ยวพี่ไปส่งเลยนะ ไปกินด้วยกันเลย
ผมกินข้าวกับครอบครัวเขาแล้ว ถ้าจะกินต้องโทรแต่เนิ่น
เข้ากล่องเลยวันนี้ไปอาบน้ำพอ เสร็จพวกเปี๊ยะเลยก็พอแล้วบอกตะโจ้พรุ่งนี้ก็ตัด ตัดระบาดแปลงนี่ มันติดบ้านคนด้วย เบิร์ดมาจะไม่งอแงเลยไม่ตัดผม
โอ้ยแล้วนะ มางอแงคนขับที่ ผมสวดให้
มันก็ม้วนดีนะแต่มันหลงร่อง
ไม่หลบเนี่ยมันก็เนี่ยก็จับต้อง
ร่องมันเลยนะปะอ้อยมันล้มแล้วมันนอนลากมันออกลากวะ
ไม่ใช่ไงมันจุดตันจุดตัน
มันอ้อยต่อ
จุดตัน ไปต่อสี่
นอนลาก
นี่ก็โอ้โหโยกไปโยกมาเนี่ย ยอดเลยว่ะ เดี๋ยวคุมผ้าไม่ใช่เหรอนะไปพรุ่งนี้
อืม ไปพรุ่งนี้เขาง่วงนอนเดี๋ยวกลับบ้านไปนอน นี่พรุ่งนี้เช้าไป
เฮ้ยเข้าไปหายอดยอด
แกไปลองนู่นมาแกไม่ได้นอนนะ
แล้วผมได้นอนเปล่า
ก็จะนอนเนี่ยเต็มพวกนี้ก็นอน
ผมได้นอนหรือเปล่าโอ้โหตื่นมาตั้งแต่ตีสามครึ่ง สองพ่วงก็หมดแล้วล็อกนะ สองพ่วงสามพ่วงหมด ยังมองไม่เห็นสายไฟออก
นู่นอยู่งาน เดี๋ยวไฟส่องหน้าเลยพี่มองไม่เห็น
ระแวงใส่